สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องบิวครับ
เมื่อวานก็คุณทักษิณชินวัตรก็ถูกส่งตัวไปที่เรือนจำคลองเปรมเรียบร้อย
ครับ ก็คลองเปรมก็เป็นดินแดนที่ จำคุกนักโทษเด็ดขาดนะฮะเพื่อความกระชับเวลาวันนี้แขกเยอะน้องหมิวจะได้ไปคุยสายได้กับใครครับ
ท่านแรกเราจะคุยกับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่สำราญคุณหมิวครับ
ครับคุณจตุพรนิดเดียวนะครับเป็นผู้มีประสบการณ์คลองเปรมกับเรือนจำพิเศษกรุงเทพมันต่างกันยังไงฮะ
นี่ก็เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกนะครับปกติแล้วเนี่ยเรือนจำพิเศษเนี่ยนะครับจะคุมขังโทษไม่เกิน15ปี
ครับ
ถ้าจะเกิน15ปีก็จะส่งไปที่คลองเปรม
ครับ
นะครับและก็คดียาเสพติดก็ไปที่บำบัด แต่ว่าผมก็เพิ่งได้ยินข่าวผมเชื่อว่าเหมือนกับคนไทยทั่วไปว่าเรือนจำพิเศษจะให้คุมขังเฉพาะ นักโทษที่คดียังไม่สิ้นสุด
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็เพิ่งจะได้ยินนะครับแต่ว่า กรณีเอาคุณทักษิณไปไว้ที่คลองเปรมแน่นอนที่สุดนั้นการดูแลนะครับและก็สายตาผู้คนเนี่ยจะมองเข้าไปด้วยความยากลำบากเพราะว่า ไอ อาคารเนี่ยนะครับพยาบาลที่เตรียมไว้คุณทักษิณที่เรือนจำพิเศษนั้น ทุกวันเนี่ยครับข้างล่างในบรรดานักโทษจะมาพบพยาบาลหรือบรรดาหนึ่งจะมาพบแพทย์เต็มกันไปหมด แน่นอนที่สุดคุณทักษิณอยู่ชั้นสองก็สายตามันเล็ดรอดกันยากนะครับแต่ว่าไปที่คลองเปรมนั้นแน่นอนที่สุดการควบคุมดูแล และก็เรื่องต่างๆนั้นก็คงจะง่ายมากกว่าที่จะอยู่เรือนจำพิเศษ
ครับ ทีนี้การติดคุกของคุณทักษิณเที่ยวนี้นี่หลายคนก็บอกว่า ก็ บางคนบอกเป็นฮีโร่เหมือนกันนะน้องหมิวใช่ไหมคล้ายๆว่าสุดยอด นะคุณจตุพรมองยังไงครับ
คือถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับเมื่อ17ปีที่แล้วไม่หนีคดีเนี่ย นั่นคือสุดยอด สุดยอดที่สุด
สุดยอดที่สุด
ต่อมาเนี่ย22สิงหาคมปี66เนี่ยเดินเข้าสู่เรือนจำและก็ยอมติดคุกเหมือนกับวันนี้เนี่ยไอ้นั่นเนี่ยสุดยอดต่อมา แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่ไปติดคุกเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับไอ้ที่ติดครั้งหรือครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้ติดจริงและก็เสมือนหนึ่งเป็นตัวการ ในการกรณีที่ไปโรงพยาบาลตำรวจหรือแม้กระทั่งเรื่องการอ้างเรื่องการป่วยไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ตามความที่ศาลได้วินิจฉัยสถานะเป็นตัวการ ปัญหาว่าคุณสมบัติของฮีโร่คืออะไร
ครับ
ต่อมาเนี่ยนะครับคำว่าผู้นำจิตวิญญาณเนาะ เราเห็นคนระดับมหาตมะคานธีผู้นำจิตวิญญาณของอินเดีย เนลสันแมนเดลาผู้นำจิตวิญญาณของแอฟริกาใต้ นะครับสองคนนั้นเนี่ยนะครับสู้เพื่ออิสรภาพทั้งสิ้น เนลสันเมเดลาติดคุก27 ปีเพราะสู้กับคนผิวขาว
ครับ
แต่ของเราเนี่ยนะครับก็เทียบเท่ากับประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ หรือประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ หรือว่านายกของมาเลเซียที่ต้องคดีติดคุก ในกรณีทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ อืม
คือปัญหาว่าการจะยกย่องฮีโร่นั้นเนี่ยนะครับ คือคนหลบหนีคดียาวนานร่วม17 ปีนั้น หรือแม้แต่กระทั่งว่าได้รับโอกาสเหลือโทษ1 ปีแล้วเนี่ยก็ยังไม่เป็นไปตามพระบรมราชโองการปัญหาว่ามาตรฐานคำว่าฮีโร่ของประเทศไทยนั้นอยู่ตรงไหน คือเราเป็นคนพุทธนะครับกรรมดีก็ส่วนกรรมดีกรรมชั่วก็กรรมชั่วก็แยกกันชัดไม่มีใครปฏิเสธเรื่องความสำเร็จบางเรื่องแต่เรื่องคดีทุจริตคอร์รัปชันมันจะไปบวกลบนะครับกับการกระทำนั้นมันไม่ได้นะครับ
แต่ว่าการเข้าคุกเมื่อวานนี้เนี่ยนะก็ถือว่า อย่างน้อยก็ลดทอนความเสียหายดีกว่าหนีตลอดชีวิตเยอะหรือไม่
คือนะครับผมเชื่อว่านี่นะครับอย่างไรก็ตามนะเนี่ยคือไม่ควรที่จะหนีกันมาตั้งแต่ต้น
ครับครับ
นะครับรองนายกรัฐมนตรีข้าราชการหลายกระทรวง นักเคลื่อนไหวภาคประชาชนติดคุกไปตายในคุกก็มีตายในสนามการต่อสู้ก็เป็นร้อยบาดเจ็บ 2,000 นะครับบางคนก็ไปตายในเรือนจำ ขณะที่เขาสู้ให้กับตัวเอง ฝ่ายที่ต่อต้านตัวเองก็ไปบาดเจ็บล้มตายครอบครัวล้มละลายพินาศกันนักต่อนัก ตัวเองก็ควรจะยอมรับโทษบ้างไหม แล้วปัญหาที่สุดก็คือว่า สถานะจะกลับไปอย่างไรถัดจากนี้เพราะว่ามันต้องเป็นแบบอย่าง
ครับ
เพราะคำสั่งของศาลเนี่ยนะครับ ให้กลับไปจำคุก1 ปีนั้นแปลความว่าที่ผ่านมาไม่เคยติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
ครับ
ทีนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะของการเป็นนักโทษเด็ดขาดปัญหาก็คือว่าสามารถ ทำถวายฎีกาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษต่อพระเจ้าแผ่นดินได้หรือไม่เห็นไหมเรื่องราวมันก็เต็มกันไปหมดนี่ไม่นับคดีเนี่ยนะครับที่ไปร่วมกระทำความผิดแหละที่ศาลวินิจฉัยเมื่อวานนี้ในสถานะที่เป็นตัวการร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ทั้งราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าอย่างไรก็ตามนั้นมันควรที่จะพอกันแล้วได้ไหม นะครับไม่ใช่ว่าประกาศความหวังจะออกมาทำนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ แค่นี้บ้านเมืองมันก็พินาศย่อยยับกันพอสมควรแล้ว
ถามตรงๆคุณจตุพรเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะ แล้วก็เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ย ทราบว่าจะมีผู้ไปร้องอีกเนี่ยไหมคุณทักษิณเป็นตัวสนับสนุนหรือเป็นตัวการ อันเนื่องจากคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้
คือมันมีคนต้องไปยื่นอยู่แล้วความจริงปปช.เองเนี่ย นะครับหลังจากได้เห็นคำวินิจฉัยเมื่อวานเขาเพราะเขาอยู่ในฐานะของการเป็นโจทก์ด้วยนะ
อ๋อครับ
เขาเพราะว่านี่ครับหลายหลายประเด็นเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ขออนุญาตศาลได้ซักถามพยานในจำนวน31ปากในบางกรณีเนี่ย นะครับซึ่งที่เขาตั้งประเด็นไว้12คนคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้เขาต้องขยายโดยอัตโนมัติแล้ว
เลยฮะ
แต่ทราบว่าทางคปท.เขาก็จะไปร้อง คือผมมองดูว่าณวันนี้นะครับทำความจริงให้มันจบสิ้นนะครับหนทางข้างหน้าเนี่ยเอาหลักนิติธรรมให้เข้มแข็งนะครับคือหลักนิติรัฐนะครับให้มันมั่นคงส่วนหลักเมตตาธรรมนั้นค่อยตามหลังกันมาถ้าบ้านเมืองมันไม่ยืนตึงยืนตรงกันเนี้ยนะครับ ผมเองก็เนี่ยครับก็ยังมีคดียาวไปหนังว่าวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนก็วันไหนเหมือนกันแต่ว่าเราต้องการให้บ้านเมืองมันยืนตัวตรงนะครับมันยืนไม่ตรงกันมานานพอสมควรแล้ว
ครับ อันนี้ที่ว่าคปท
นะครับหลังจากนี้
จะไปร้องขออภัยจะไปร้องหมายก็จะไปร้องเพิ่มชื่อที่ปปช ที่กำลังไต่สวนอยู่ใช่ไหมหรืออย่างนั้นใช่ไหม
คือในกรณีของทางคปท.ผมไม่ทราบว่าหนังสือเขาจะยื่นอย่างไรแต่ประเด็นเมื่อวานนี้ นะครับมันขยายเกินกว่า12ซึ่งปปช.วันที่เราเคยไปยื่นเขาก็แจ้งเป็นการภายในว่าที่เขาตั้ง12และนะครับ และเนี่ยครับเตรียมการขยายผลจาก12นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับศาลได้วินิจฉัยชัดเจนอยู่แล้วในแต่ละประเด็นเพียงแต่ว่าเพรสที่แจกบรรดาสื่อมวลชนให้กับประชาชนนั้นก็เป็นฉบับย่อ
ครับ
แต่ว่าคนที่ไปฟังนั้นเขาไล่พฤติการแห่งคดีเกี่ยวข้องในแต่ละส่วนแต่ละส่วนนั้น ผมเชื่อว่าทางปปช.นะครับสามารถขยายผลได้หลังจากนี้เพียงแต่ว่านะครับหลักการเรื่องการดองเรื่องเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะดองแล้วกันไหมบ้านเมืองไม่ได้เดินกันได้นะครับวันนี้หน่วยงานที่ชอบดองก็มีปปช.กกต.เนี่ยที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับบริโภคของดองอยู่อย่างเนี้ย
ครับ
คือความจริงแล้วบ้านเมืองมันเสียหายนะครับกับสิ่งที่ไปดึงเรื่องราวเหล่านี้
ถ้าเกิดว่าปปช.ขยายผลต่อคุณทักษิณเองก็อาจจะมีโอกาสโดนกรณีสนับสนุนเจ้าพนักงานด้วยไหมคะคุณจตุพร
คือโดยคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับมันหนีไม่พ้นอยู่แล้ว นะครับคือตัวเองก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ป่วยและตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับที่คำวินิจฉัยเข้าไปผูกมัดอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าคำวินิจฉัยเมื่อวานนี้ใครก็อ่าน ว่าคุณทักษิณเสมือนหนึ่งเป็นตัวการหรือสนับสนุนเจ้าหน้าที่เนี่ยในการกระทำความผิด มันเป็นอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเราจะเลือกทางเดินกันอย่างไรบ้านเมืองถัดจากนี้แต่ว่าไอ้ทฤษฎียกย่องเรื่องฮีโร่หรือเรื่องฮีโร่เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเรื่องความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเนี่ยเป็นได้ นะครับเพราะว่าเราเป็นคนไทยนะครับใครที่เข้าคุกเข้าตารางนั้นก็ต้องเห็นใจกันทั้งนั้นน่ะ เพียงแต่ว่ากว่าจะถึงวันนี้นั้นเนี่ยนะครับถ้าฮีโร่ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกตั้งแต่ต้นไอ้นั่นคือฮีโร่ตัวจริง
ในฐานะที่เคยใกล้ชิดคุณทักษิณมาคุณจตุพรคิดว่าคุณทักษิณจะวางมือการเมืองหรือยังคะ
คือในท่วงทำนองเนี่ยนะครับที่ผมอ่าน ในการโพสต์เนี่ยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำไว้2เวอร์ชันอยู่แล้วในการโพสต์เนี่ย
ครับ
คนที่ไปฟังคำวินิจฉัยเนี่ยถ้ายังมั่นใจว่าจะรอด ก็จะทำแบบรอดก็โพสต์อย่างหนึ่งไม่รอดก็โพสต์อย่างหนึ่งนี่โดยทั่วไป นะครับแต่ในการโพสต์นั้นก็ยังกลับมาที่จะทำอะไรกันอยู่ นะครับก็ยังปลุกขวัญกันอยู่นะครับโลกแห่งความเป็นจริงหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไม่ทราบอะไรแต่ว่าการโพสต์นั้นก็ยังมีลักษณะของการปลุกขวัญ บรรดาเนี่ยนะครับ ผู้สนับสนุนกันอยู่ซึ่งก็มองอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้เพียงแต่ว่า หลังจากนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นผมดูบรรยากาศการขับเคลื่อนของบริวารข้างเคียงนั้น ในฐานะที่เคยเป็นหัวแถวในส่วนของคนเสื้อแดงตรงนั้นมาก่อนเนี่ยนปชเนี่ย นะครับแล้วก็คนที่ยังอยู่ในกระบวนการมียังอยู่ในพรรคเพื่อไทย ที่มีการโพสต์มีการขยับนั้น ก็พอที่จะอนุมานได้ว่ากำลังคิดอะไรกันอยู่เพียงว่าสุดท้ายนั้นจะเลือกหนทางนั้นจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง
แนวรบเสื้อแดงน่าจะ จางลงไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่า
คือปัญหาเนี่ยนะครับว่าเรื่องจางมันจางไปอยู่แล้วในช่วง2 ปีนี้นะครับที่เขาเห็นตัวตนคุณทักษิณ แต่ว่าเนี่ยนะครับเรื่อง การระดมผู้คนนะครับต้องยอมรับความเป็นจริงว่านักการเมืองเนี่ยพี่สำราญ
ครับ
ขนคนเป็นทุกคนนะครับก็ใช้ปัจจัยก็ขนคนกันได้ เพียงแต่ว่าจะเลือกหนทางใด นะครับคือผมมองในฐานะว่าอะไรเป็นในโลกแห่งความเป็นจริงจัดการได้อะไรจัดการไม่ได้เราเห็นกันอยู่แต่ว่าเรื่องที่จะแลกชีวิตเดิมพันให้ชีวิตซึ่งกันและกันเหมือนช่วงที่ผ่านมานั้น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นได้อีกต่อไป
ครับนิยามของคุณทักษิณวันนี้วีรบุรุษ หรือเสือหมอบอย่างที่คุณเปลวเขียนหรือนิยามยังไงดีครับคุณจตุพร
คือผมว่าเนี่ยนะครับการตัดสินใจมันเป็นห่วงสุดท้ายที่ต้องเขาต้องลังเลที่สุด การออกนอกประเทศเนี่ยนะครับในวันนั้นที่บอกว่าจะไปสิงคโปร์การกล่าวอ้างว่าสนามบินนะครับปิดลงไม่ทันมันฟังไม่สมเหตุสมผลทั้งนั้นนะถ้ารู้ว่าบินไม่ทันก็ต้องไม่บิน แล้วก็ท้ายที่สุดก็ไปที่ดูไบ เตรียมพ่อครัวไปด้วยนะครับนอกจากชุดรักษาความปลอดภัยนั้น ผมก็คิดว่าเขาคงช่วงที่ลังเลที่สุดแม้กระทั่งช่วงจะเดินทางกลับเนี่ยนะครับก็ไม่เห็นตัวทั้งนะครับตั้งแต่ขึ้นเครื่องหรือแม้กระทั่งที่สิงคโปร์ก็ตาม
ครับ
นะครับแล้วก็ ผมว่าทุกอย่างก็ช่วงลังเล แม้กระทั่งความหวังสุดท้ายนะครับภาษาการแต่งกาย นะครับ รอยยิ้มหรืออะไรต่างๆผมเชื่อว่านี่นะครับจะมีข่าวดีล่วงหน้าก่อนเสมอ เหมือนเราเห็นอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนถ้ามีข่าวร้ายเขาลาออกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็การบริโภคข่าวดี เมื่อวานนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาบริโภคข่าวดีมาหรือเปล่าแต่ว่าเอากันว่า นะครับเมื่อติดคุกก็ถือว่า นะครับก็ถือว่ามันจบกันอยู่แล้วมันก็ไม่มีใครเลือกได้หรอกนะครับมองไปถึงบัลลังก์ศาลพิพากษาอย่างไรก็ต้องไปเรือนจำ นะครับผมก็เชื่อว่านี่นะครับหลักๆก็คือ ราชทัณฑ์ก็คงจะได้จัดการด้วยความให้เกียรติซึ่งกันและกัน
สุดท้ายก็กัมมุนานะคุณจตุพร
ครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
เป็นอย่างนั้น
วันนี้ขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณมากคุณจตุพรครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
กัมมุนาวัตตีโลโก
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
นี่เป็นครั้งที่สองที่เราพูดในการจัดรายการร่วมกันนะคุณหมิว <laughs> จะมีครั้งที่สามไหมนี่
ค่ะ